เขาเรียกว่าคุณคิดเองไม่ต้องเชื่อผม ไลฟ์นี้ไม่ต้องเชื่อผมแต่ให้ไปค่อยๆคิด วันนี้คิดได้นิดนึงพรุ่งนี้อีกนิดนึงมะรืนอีกหน่อยนึงก็ได้แต่ว่า ขอให้คุณดีขึ้น ดีขึ้น วันละ 1% ผมขออนุโมทนาสาธุให้คุณดีขึ้น 1% ทุกวัน 1 ปี 365% ว้าว คุณดีแบบเกิน 100% เลยนะถ้าคุณดีขึ้นวันละ 1% เพราะฉะนั้นทุกคนสัญญากับผมหน่อย ดีขึ้นวันละ 1% นะดีขึ้นหน่อยแล้วพิมพ์คำว่าดีขึ้นเพื่อที่เราจะได้ยึดหลักดีขึ้น 1% แล้วปีหนึ่งเนี่ย ปีหน้ามาดูกันซิว่าเราจะดีขึ้น 365% ไหม นะไม่ต้องมาดูอะไรหรอกว่าเบญจเพสมีช่วงนี้ข้างขึ้นข้างแรมหรือว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงแบบราศีอะไรมันเข้ามาครอบคลุมหรือว่ามีอะไร อันนั้นเป็นศาสตร์ ดีจริงมีจริง แต่ถ้าคุณดีขึ้นวันละ 1% ล่ะ อาจจะเป็นอะไร อารมณ์ดีขึ้น 1% วันนี้ บ้านสะอาดขึ้น 1% โต๊ะทำงานรู้สึกเป็นระเบียบขึ้น 1% ค่อยๆค่อยๆสุขภาพดีขึ้น 1% ว้าวมันสะสม เงินกว่าจะเป็น1ล้านบาทต้องผ่านอะไร1บาท จริงไหม เราสะสมไป 1% ดีขึ้นนะเพราะฉะนั้นกฎธรรมชาติก็คืออะไรรู้ไหม มีคน2คนยืนอยู่บนตึกตรงนี้ มีคน2คนยืนอยู่บนตึก ตรงนี้เลย คนหนึ่งเป็นคนดี อีกคนหนึ่งคนเลว นะ ถ้ากระโดดตึกมาคุณว่าตายเท่ากันไหม คุณว่าตายเท่ากันไหม ตาย คนดีจะบินขึ้นไหมไม่มีทาง คนดีก็ตกตึกครับคนเลวก็ตกตึก นะกอดคอกันตกตึกนะ จริงไหม แบะ ใช้คำว่าแบะตายทั้งคู่คุณเห็นภาพคุณรู้ได้เพราะอะไร มันเป็นเรื่องของกฎธรรมชาติเป็นกฎแรงโน้มถ่วง เอาแล้วกฎแห่งกรรมมามันคืออะไรจริงๆแล้วกฎแห่งกรรมไม่ใช่การกระทำอย่างเดียวนะครับ ถ้าคุณบอกว่ากฎแห่งกรรมคือการกระทำ ถูกครึ่งเดียว กฎแห่งกรรมคุณต้องเป็นในเรื่องของพลังงานหรือคลื่นด้วย50 50การกระทำ50คลื่นที่คุณปล่อย50ถ้าคุณบอกว่ากฎแห่งกรรมกรรมเนี่ยคือการกระทำ ทำไมคนขยันแล้วไม่รวยล่ะ เฮ้ย แต่บางคนทำงานเนี่ย จ๊อบจ๊อบแจ๊กแจ๊กทำไมรวยจังเพราะเขามีคลื่นที่ดีเขาปล่อยพลังงานที่ดี กฎของธรรมชาติเหมือนกฎแรงโน้มถ่วงครับแล้วกฎธรรมชาติก็คือกฎแรงโน้มถ่วงและกฎแรงโน้มถ่วงก็คือกฎแรงดึงดูดที่เรามาประยุกต์ใช้กับตัวเรา ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการ มันไม่มาหาคุณหรอกครับ ผิดคาดไหมกฎแรงดึงดูดบางทีเราบอกโอ้ยคุณต้องการอะไรถ้าคุณใช้กฎแรงดึงดูดมันมาหาคุณแน่นอนไม่ใช่ มันจะมาหาคุณต่อเมื่อคุณเป็น แค่นั้น คุณเป็นแบบไหนคุณปล่อยคลื่นแบบนั้นคุณมีพลังงานแบบนั้น ถ้าคุณไปทำงานสมมุติคิดตามเลย นะครับ เพราะว่านักเรียนที่เรียน15วันกับผมเป็นนักเรียนใหม่เพิ่งซื้อคอร์สไปได้ไม่กี่วันแล้วเขามีคำถามเขาเรียนไปได้ประมาณ 3-4 วันเขามีคำถามนี้ว่าเนี่ยเรียนเรื่องจิตสำนึกจิตใต้สำนึกจิตเดิมแท้นะครับจริงๆถ้าลึกกว่านี้จะมีเรื่องนั่งถ้าเขาเรียนต่อไปถึงประมาณวันที่6วันที่7จะมีนั่งสมาธิมีการหายใจ นะการหายใจต้องเรียนด้วยเหรอ เรียนครับ การหายใจ การนั่งสมาธิ ก่อนนอนทำอะไรตื่นนอนทำอะไรต้องเขียนอะไรบ้าง นะเดี๋ยวเรียนไปเรื่อยๆจะรู้แต่เขาก็ถามขึ้นมาเขายังเรียนไม่ถึงจุดนั้นนะครับแต่ว่า เขาถามขึ้นมาว่า ถ้าสมมุตินะ เรารู้เรื่องจิตสำนึกจิตใต้สำนึกเราเข้าไปเปลี่ยนแปลงภายในแล้วเนี่ย มันจะไปยุ่งกับเวรกรรมได้ไหม นะเวรกรรมมันสามารถจัดการได้ไหม จริงๆแล้วกรรมก็คือการกระทำ นะครับ แต่การกระทำแบบครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งคือคลื่นที่คุณปล่อย เพราะฉะนั้น คุณจะได้รับสิ่งที่คุณเป็น คุณจะได้รับสิ่งที่คุณเป็น เช่น กฎแรงดึงดูดกับเวรกรรมนะครับตัวคุณตอนนี้ นะ ตัวคุณตอนนี้ทำงานวันละ16ชั่วโมงโอ้โหทำงานเยอะมาก แล้วคิดว่าจะรวย ผมบอกว่าผิด เพราะว่าการทำงานคืออะไรคุณบอกว่าคือกรรมคือการกระทำใช่ไหม แต่คุณลืมเรื่องของการปล่อยคลื่นคุณทำงานด้วยความโกรธ เกลียด ไม่ชอบงานตัวเอง นะทำ OT อยู่นั่นแหละแล้วก็บอกว่าคนรวยมันเอาเปรียบฉันคุณเกลียดอะไรมันก็วิ่งหนีคุณไอ้เจ้าสัวนั้นมัน แบบรวยแล้วไม่รู้จักพอนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นมันไม่มาหาคุณแล้วครับถ้าคุณไม่ ปล่อยคลื่นแห่งความรัก คุณยิ่งโกรธเกลียดคนรวย ก็แสดงว่าคุณไม่ได้อยู่ในกลุ่มนั้นไง แล้วคุณจะรวยได้ยังไง เทคนิคก็คือ คุณใช้เทคนิคผมคือ 50-50 สำหรับใครที่ไม่ได้เรียนกับผมนะแต่ใครที่เรียนเดี๋ยวคุณเรียนไปเรื่อยเรียน15วันไปแล้วอะนักเรียนที่ซื้อคอร์สอะครับเดี๋ยวคุณจะค่อยๆรู้แต่ใครไม่ได้เรียนใช้กฎ 50-50 ตรงนี้ผมเคยแล้วนะ ผมบอกแล้วนะว่าผมไม่ใช่มาพูดนี่เพราะว่าเอ็งเก่งมาจากไหนไม่ได้เก่งนะครับแต่บอกว่าผมเคยทำงาน20ชั่วโมง นอนวันละ4ชั่วโมง เช้าทำงานอีกที่หนึ่งกลางคืนทำงานอีกที่หนึ่งทำงานเช้ากลางคืนเช้ากลางคืนแบบเนี้ยไม่นอน ผลก็คือ ไม่ได้รวย โอเคไหม โอเคไหม กฎคือ 50-50 คุณออกแรงแค่ 50 ออกแรงการกระทำของคุณ 50 คือครึ่งวัน อีกครึ่งวันคุณต้องปล่อยคลื่น หรือการกระทำของคุณต้องมีคลื่น ที่เป็นบวก หรือพลังงานที่มันดีหน่อยสิพ่อหนุ่ม